ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ตัวติ๊กตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาคอยมันสิหลุด อุ้ยหลุด
อืม
ใหญ่ขนาดเลย สวัสดีครับ บ่าวเคนสาวติ๊กพากันมาตกเบ็ด
<laughs> สวัสดีจ้าพี่น้อง
อืม
มาตกเบ็ดตกปลา
อาหารให้แมว
ตรงที่เคยมามาเลยน้ำขึ้นพี่น้องเบิ่งสีน้ำนี่ไหม เป็นสีฟ้าเลย
อืมไปได้แล้ว
น้ำก็สีลึกแหงเนาะปกติเราจะลงไปยืนอยู่ผู้
กิ่งไม้สิ
ช่วงผู้ บัดนี้รอบนี้น้ำขึ้นมาฮอดพี่
เป็นเบ็ดยาวอยู่นะ
โอเคก็ลงไปในน้ำจักน้อย
อืม โอ
อุ้ยตัวให้ญ่อีกลิโอเค
ย โอ้ย
ฝูงใหญ่เข้าเด้นี่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ดีจับดีๆมันสิรุดมือ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าดิ้น ดิ้นอย่าดิ้นใจเย็น เย็นจ้า
เหยื่อไส้เดือน ปน เหยื่ออาหารเนี่ยจักหน่อย ไส้เดือนปนอาหาร เอาตามเหยื่อกันจ้า
ชุบ มือปลาน้อย
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงลงไปแล้วดึงลงไปแล้ว ดึงลงไปแล้ว
ปลาน้อยนะ
ปลาน้อยบ่ มักแต่สีน้ำนี่แหละ สีสวยมาก
เนียนเลย
บรรยากาศน่านอนมากเลยเย็นเย็น แต่เลยนึกว่าสีฮ้อนมาตอนนี้มาเที่ยงพอดีจ้ะ อยู่เฮือนจักสิพากันเด็ดหยังก็เลยว่าเฮ้ยรุดซ้ำ
อืม
ก็เลยชวนกันมาตกป่า ไม่ได้มานานเลยเพราะว่าบอกเคนว่าน้ำมันขึ้น มาแล้วก็ขึ้นอีดีพี่
ขึ้นเลยนะ
นะ ตะกี้เราไปยืนอยู่แถวต้นไม้เห็นได้แต่เดี๋ยวนี้เราต้องมาอยู่พี่ แล้วตลิ่งแถวนี้น้ำมันเพียงหัวเข่า เราต้องลงไปจักหน่อยเพื่อไปถึง น้ำลึกๆบ่ซั่นมันก็บ่กิน
มันตื้น
มันตื้นแหง
มีแต่ป่าหญ้า
แต่ก่อนพวกปลานิล ปลาขาวอยู่นี่ค่ะ พาทุ่นลอยเลยเนาะ พาทุ่นวิ่งทุ่นแล่นเลย ปลาน้อยแน่ๆเลย โอ้ยลมเย็นไปตะนอนขนาดเลย ฮึบฮึบฮึบมันดี
จ้า
ตัวใหญ่อยู่ดูมันดี โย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  ปลาเพื่อจะกินก็กินไวๆถิ่มลงกดกล้องนำกับทัน
โอ้
คิดปั๊บโหลด
กินปั๊บเลย ลมเหมือนมันรอเลยเนาะ มัน โอ้โหเราไม่ได้มานาน
คนอื่นก็มา
มึงจะคอยเนาะ
มึงจากถุง เหยื่ออาหารเต็มนึงเลยนี่
มึงจะคอยจะปรับปรุงนั่นเลย
มาถึงเก็บขยะซะก่อน ถุงหัวอาหารเต็มเลย ถุงเหยื่อตกปลาบ่แม่นอาหาร ถิ่มลงกระต่อโลยหันจากปลาน้อยปลาใหญ่เนาะ
อืม
ปลาน้อยมันจะกินพิษกันอยู่ดอก
เดี๋ยวจะพบไปเลย
ไม่โลจักบาทเลยผู้ช่วงนี้ เป็นราคาอยู่บ่ มันสับปะหลังเลยพี่น้องเป็นราคาอยู่บ่ทางบ้านพี่น้อง สติ๊กเห็นข่าวมันเด้งขึ้นว่ามันราคาตกต่ำเพราะวะ แห่ๆกันปลูกปีกายราคาแพงได้เนาะ
โอ้
หืมหืมเอาไปแล้วเอาไปแล้ว แนมบ่เห็นเด้อในกล้อง มันเป็นคลื่นน้ำนำจ้ะ แต่ถ้ามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเขาจะเห็นอยู่ดอก หืมคาบเหยื่อไปมาอยู่ ให้มันดึงหันลงคักๆไปเลยเนาะจึงซิดไม่แน่ ฮึบ ด
นี่มาแล้ว
ี ใช่นี่แหละกินอยู่ ปึ๊บ เรียบร้อย
โอ้ย
พอจะทิ่มลง จะติ๊กห่อตำกล้วยมากินน้ำด้วยนี่พี่น้อง นี่ดิ ด้วย ตำกล้วยตานี น้ำลายแตกน้ำบ่ ใส่ปลาแดกตัวมาจีกน้ำตั้งหลายตัวดินี่เห็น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 บ่ เห็นตอนปลาบ่ นี่ นี่ ตอนปลาแดก นั่งนั่งง่วงๆอยู่กับสิกินตำกล้วยสันตัว น้ำลายแตก เดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวถ่าย บอกเขียนตกปลาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยก่อน หลายตัวเลยได้ทิมลงก็กินเอากินเอารุดเน่บรุดเน่ นั่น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  ฮึบ
โอ้ยแบบนั้น
ฮึบฮึบฮึบว้าย ใจฮ้อน แป้งเหยื่อแป้งเหยื่อ
ครับผม โอ้
ทึกเบิ่งก่อนนะ อันนี้ มันกินแล้ว มันตัวน้อยมันดึงจึ๊ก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 อยู่
สองมาแล้ว มาสองตัว
สองตัวบัดนี้
เลย
โอเคนิดบางเบ็ดใส่สองสองอัน แต่ส่วนมากมันกินเท่าละโตรอบนี้กินสองเสติ๊กก็กดถ่ายพระทันคือเก่า คาจะกินตำกล้วย แซ่บเฮ้ยเนาะ อืม เกือบเบิดแล้ว เหลือตอนประเดก เอาสิตั้งกล้องกินอ่างพี่น้องก็จักสิตั้งมุมไหนมันเป็นไหนล่ะ มันเป็นสั้นๆมันตั้งบ่ได้ดอก
ใช่
กล้องเฮาสิกิ้งลงน้ำมันมันบ่คุ้มเด้ บ่มีเงินซื้อใหม่เด้
ชึบ
เฮ้ยตอนประแดกบัดนี้ ทิ่มถุงอันนี้เลยเมื่อกี้นี่ฟ้าวกดกล้อง
นานๆกินทีได้โซมัน
นานๆกินทีสองตัว
มันไม่ค่อยกินทีได้เลย
อืม
หน้ามันปลาย
ระหว่างกินตำกล้วยเนี่ยหลายตัวเติบเลยได้พี่น้องเลย อืดอุ้ยดึงสุดแหงเกิด
โอ้ยพวก มัดเหยื่อเลย
ฮะใส่เหยื่อไหม
เปลี่ยนเหยื่อก็ บ้า ตอนสุดท้ายน้อยน้อยครับ
ตำกล้วยใส่บะเขือคืน
โอ้
อืม
ย
หนึ่งตัว อืม กินอยู่กับน้ำลายแตก จวดคัก แซ่บแซ่บตำกล้วย กล้วยตัวนี้ต้นข้างบ้านเลยจ้ะ พอจะตัดให้น้องอิ๋วเมื่อมาเมื่อกี้นี่ นกพอไปทำรังใส่ ก็เลยบอกกล้าตัด เพราะนกมันไข่ใส่มันมีไข่พอตัดไปไข่มันสิแตก
มันเกิดไป
เวลาสติ๊กสิกินสติ๊กสิเอามีดนะไปมัดกับปลายกับไม้แล้วก็ค่อยตัดเอาทีละหน่วยสองหน่วยแต่เผื่อจะได้แต่ละหน่วย มันแก่กำลังกินจ้ะแต่มันตัดบ่ได้ ฮึบ นี่ โอ้มือนี่ ยังบ่เห็นปลานิลเนาะ
อันนี้บ่มีเลย
กินแต่ปลาขาวปลาตะเพียน ตัดไม้อยู่คาน้องสัวๆอยู่ ตัดไม้ยูคาไว้จ้างรถเกี่ยวเกี่ยวเข่าพะนะ <laughs> อืมจะติ๊กจนอิ่มพี่น้องจ๋า กินตำกล้วย บอกเคนบ่กินน้ำเด้อเดี๋ยวพี่น้องเสียว่าบ่ให้บอกเคนกิน
กินไปกิน
กินอยู่เดียวบ่เสียว่าอีก
บ่ค่อยกินส้ม
บอกเคนมากินขนม ดึงไปแล้วดึงไปแล้ว อย่างกระคาบเหยื่อ ดึงมุดอีกจากเธอซิดแบบนี้
กินไม่เหยื่อ ข้าไปเก็บกินมัดหรือว่าปลาดปลาหัวแข้ง
ตัวน้อยได้นี่คาบเหยื่ออยู่นี่
เป็นไง ตัวไอ้ปลา
ตัวใหญ่มันสิจับมันสิกินเหยื่อมุดเลย เด็
สองตัว
สองตัว นี่อ้าว
มันรถเป็นรถตัวใหญ่
เออซิวพยังอยู่
ตัวน้อย ตัวน้อยไปยังอยู่
<laughs>
โอ้ยน้อย
ยังยังปลาซิว
โอ
โอ้ ผสมเพิ่นดึง
มันดึงครับ ดึงเพลงนึง ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวติ๊กตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาคนมันจะลุด
เอาหย่อนเลยหย่อนเลย
ตัวใหญ่
อย่าโชว์นานมันสิหล่นลงเป๊ะ โอ้ยลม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 
มาแล้ว
ฮึบ เออ
มาแล้วพี่ดิน
โอ้ย
มาแล้วเด้อ
ปลานิลมาแล้ว
มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อ
ฝูงปลานิลมาแล้ว
มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ
ถ้าเลือกได้บ่อยากบ่อยากได้ปลานิลอยากได้ปลาไอ้ปลาขาวฮะ แต่มันเลือกบ่ได้เนาะแล้วแต่จังหวะมันแต่ถ้ามันมาเป็นฝูงมันก็สิมีแต่ปลานิลนะบัดนี้เนาะ
มีแต่ปลานิลเลยแหละ
ปลานิลกินไว
ไปต่อยเลยแหละ อาหารน้องแมว
เป็นอย่างเอาเบิดปลาอย่างกะ หาให้น้องหมาน้องแมวเขาดอก
น้องแมว
ปลาโบลงตรงนี่ช่วงนี้เบิดได้เด้ปลาเก่าก็ได้ ต้องออกมาหาอาหารเลยเด้
นี่นี่ปลาขาว
เออยังอยู่ยังอยู่
เอาอีก
อืมรุดรุดรุด ปลานี่คนกิน ไปตากแดด ไปลาบ นั่นหนา รุดจนได้
จะได้นะ อ้างโพดมือก็ได้
อืม ห่างบุก้าวเลยมือก็ได้ เฮ็ดมือกาวหน่อยแม่
มันหมุนปลุย
ตะเพลินกินตำกล้วยเบิดถุงอะ เผื่อจะจีกตอนนี้เราบัดนี้ มาตกปลาละ
อันนี้
เออ หาสมหาเสียวมานั่งกินแบบนี้เพลินดี แซ่บ กินอยู่เฮือนก็จังกินบ่แซ่บ ฟิลกินในป่ากับกินอยู่เฮือนเนี่ยมันต่างกันอยู่ดีเด้บ่กินข้าวกินหยังเนาะบ่เคนเนาะ
บรรยากาศ แม่น
มันเพิ่นกินข้าวนอกบ้านหะเนาะ
ฟิวคนกินข้าวนอกบ้าน
อันนี้บ่ได้กินข้าวดอกว่ากินส้มก็ถึงว่ามันแซ่บหะนะ มันแซ่บกว่ากินในบ้าน หรือตำแซ่บมือนี่ แซ่บแซ่บ เปรี้ยวหวานกำลังดี เดือย กินรัวๆเลยบัดนี้
ติดกับปลาขาวสร้อยนี่แหละ
ถ่ายยาวๆก็สาวติ๊กก็สิไปกินสิไปจีกตอนบัดนี้มือก็สิเหม็นได้บัดนี้เลย มือก็สิเหม็นปลาแดก นั่น โดดสูงเด้อค่ะ อีกเธอนึงมันโดดเกือบออก ยังบ่ถึงชั่วโมงได้นี่มานี่
น้ำลง น้ำลงคือ
นั่นไปเกาะเกี่ยวอันนั้นนะ น้ำลงคือสิมันเนาะบ่เห็นเนาะ
อืมมีหวังนั่งหวัง
เออ น้ำลงมาแล้วหูจักบองแล้วบัดนี้ บ่มีเวียกหยังอยู่เฮือน ก็มาแหละ
ให้อาหาร น้องแมว มันจะเป็นนั่งแถวปูนปลายตลิ่ง มันคาด
เอารถนะ
ไป ไป
ถ้าเกิดมันเกี่ยว คางมันขึ้นมาแล้วนะ
ปลาน้อย
ถ้าน้ำลดเราก็จะมีที่นั่งหลายกว่านี้เนาะ
หลาย
ดี ว้าย
ปลานิล
ปลานิล
ปลานิลน้อย
เขาเอิ้นว่าปลานิลอย่างวุ้นนี่ปลานิลแผ่ ตัวนี้น้อยนี่ไข่เต็มท้องพร้อมที่จะเกิดลูกเกิดหลาน
เออ บ่ใหญ่จะคือ
บ่ใหญ่แล้วก็แพร่พันธุ์ปานปลาหมอคางดำพู้นแหละ
นั่นแหละเต็มบ่อ
โตกันน้อยๆเดี๋ยวถามว่า ตากแดด กินได้แต่ตากแดดหั่นแหละแล้วก็ต้มให้หมาให้แมวเด้อ ตัวนี้น้อยนี่
นี่ มันบ่ใหญ่เลย
อืม
แค่เร็วๆ
คงอยู่มานานแล้วจนเป็นกลายเป็นปลานิลแผ่ไปแล้ว ฮะรุ่นตัวนี้สติ๊กสิขอตัวไปจีกตอนก่อนบัดนี้ปึ๊บ
โอ้โหดึงโอ้โห นี่ ปลาขาวนี่แหละ
ปลาขาวโอ้เสียงปลาคอ เอาให้ปลาเคนซิดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้ะตอนนี้หันประมาณสี่สิบกว่านาทีแต่ยืนซิดอยู่นี่ บ่ขึ้นมาพักนะบ่
ขึ้น
มากินน้ำกินท่าก่อนแล้วค่อยไป
อีกจักที
ซิดต่อ
อีกจักทีแบบ ลงมา
ดูโดดเกือบเกือบวิท ติ๊กของบลงเด้อย่านเปียกมือนี่ค่ะถ้าว่ายืนอยู่ตะลิ่งซิดค่ะมันบลงน้ำลึกมันบกิน
มันบ่ถึงมัน
มันบ่ถึงมันอยู่แค่นี้เพียงหัวเข่านี่ผู้มันต้องเลยไปช่วงผู้
สองโต้ พักเมื่อกี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลิ้นจะหลุดแล้ว
จักหน่อยเมื่อได้ พอละ ในอาหารคนอาหารแมวยามแรงละ ไปต้มใส่ข้าวให้หมาให้แมว
เมาขึ้น
<laughs> เนมนานๆ ปวดตาเลยแล้ว กินแล้วหัน ดี อีกจักหาตู้พอ ตัวที่หนึ่ง อีกสี่ตัวบัดนี้
อ่าเบ็ดนี่ก็ได้
ถ้ามีที่นั่งสิเพลินกว่านี้เนาะบอกคิดเนาะ
มา
อันนี้มันได้ยืน ถ้าสิมานั่งพัด สายเบ็ดบ่ถึงผู้ ตะลิ่งอยู่ผู้อันนี้มัน ถึงบกอันนี้ น้ำขึ้นสูงโพด
รอน้ำลงสิ
อืม ได้เวลากลับแล้ว
เวลากลับแล้ว
น้องอันดาทักให้ไปรับอยู่โรงเรียนแล้วไปรับลูกก่อน
ไปรับน้องอันดาก่อน มามาเปิดผลงาน มาจาก ดี
แต่ก็น้อยนะ
ไม่เป็นไรนะมาแป๊บเดียวนึง
แป๊บเดียวชั่วโมงกว่าประมาณนี้ละ
ได้
เดี๋ยวปลานิลได้หน่อยเนาะมือนี้เนาะ
เห็น
หลักๆได้ปลาตะเพียนบอก
เทียนขาว
เออนั่นดิ
เออ
โอ้ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
ไปกลับไปรับลูกเอาขึ้นมาเนี่ยมันดึงแล้วพุ่น
มันก็ได้
อ่าโมเมนซ้ำอ่ะตาพี่น้องกลับแล้วจ้ะ
เอาครับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า